หลังจากที่ไมเคิลได้ห่างหายมานาน ไมเคิลได้เดินทางกลับมายังประเทศไทย แล้วก็ผ่านด่านตรวจคัดกรองโควิด ผลปรากฏว่าติด
ติดโควิดเหรอครับ
ติดโคโยตี้ เมื่อไมเคิลได้เดินทางกลับมา เขาก็ไปพบปะกับเพื่อนฝูงของเขา และเขาได้ยินข่าวร้ายในกลุ่มของเพื่อนไมเคิลหลายคน ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
เสี่ยงติดเชื้อเหรอครับ
เสี่ยงไม่อาบน้ำ และชื่อของเขาก็คือ Michael Lek
เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะ ก็กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับ กับ Michael Lek นะ โอเคก็
วันนี้
เหมือนจะเตะกันตอนเย็นๆนะ มีแดด แดดจางๆนะ มาคินเซล่า ไม่ได้เตะนานจำชื่อเพื่อนไม่ค่อยได้เนี่ย แคมเบล มึงเป็นใครเนี่ย ฮะ เด็กใหม่เหรอ ไป มา เพื่อน ฝากหน่อย มา Michael Lek กระชากขึ้นมาแล้ว Michael Lek หักหนึ่งแล้วก็ยิง โอ้โหเซฟเฉย Michael Lek ยิงไม่ค่อยดีนะฮะ มาดิพลิกมาโดนอืมเรียบร้อย Michael Lek แย่งได้ ฝากหน่อย จ่ายแคมเบลไป มา โอเค เอาไปเพื่อน โอ้โหจ่ายไม่ดีครับ Michael Lek สวยมากเพื่อน พี่เองน้อง ดี ไป ไหลกลางไป เอ้ย โทษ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  แต่มึงพวกมึงได้อยู่ โอ้ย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 กอรอนมา ว่างๆละเพื่อน พี่มาแล้วน้อง จับบอลหนึ่งจังหวะแล้วยิงติดอีกแล้ว โอเค แต่กอรอนซ้ำได้นะ โอเค ถือว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลานะจังหวะนี้ครับ Michael Lek ฮะพาบอลขึ้นมาฝากที่กอร์ดอนแล้วก็ให้จ่ายคืนแล้วก็ไมเคิลเล็กยิงติดขาแต่ว่ากอร์ดอนอยู่ถูกที่ถูกเวลา สวยเพื่อน โอ้ยิงไปเจ็ดลูกแล้วเหรอกอร์ดอน อยู่กับพี่ไม่ต้องห่วงน้อง พี่ปั้นให้เอง โอเคครับวอร์ซอขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะ จากเพื่อนเรากอร์ดอนสวยเอาเอาเอามึงจ่ายไม่ตรง Michael Lek ยังแย่งได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่หมายแล้วข้างล่างดีกว่า มาอีกทีเพื่อน Michael Lek เอาฝากให้ เออกอร์ดอนยิง เอาให้กูอะเออยิงอีก เออยิงไปเลยเพื่อน โอ้โหลูกนี้ผมไปขอบอลนี่ครับแหมจริงๆแทนที่ กอร์ดอน <laughs> ถ้าไม่ขอบอลนะกอร์ดอนน่าจะยิงเข้านะ โอ้สวย เอาไป กอร์ดอนมาสวยเพื่อนโหว่างอย่างนี้ต้องสับไกยิงติดว่ะเฮ้ยเปิดมาเลยเปิดมา ว้าทำบอลหน่อยเพื่อน ไปเลยเพื่อน เลี้ยงลายอยู่ใจหน้ามันเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาลากไปยิง สวยโอ้โห คาลากันเลน ไม่ยิงหักหักหน่อยเพื่อนยิงซะตรงเลย โหโกไม่ได้เซฟเลยนะแต่ยิงติดโก ผู้จัดการทีมก็เซ็งเลยฮะ เสร็จเพื่อนไป ไอ้ปีกมึงวิ่งไปเลยปีก มึงวิ่งไปเลย มาแล้วพี่มาแล้ว เปิดมาแล้วก็ยิงเอ้ beautiful goal โอ้โหคิดว่าจะยิงแป๊กแล้ว Michael Lek ครับยิงแบบไม่ต้องจับเลย เดี๋ยวเราเราไปรับชม replay กันดีกว่านะ ดูนี่ครับ Michael Lek แทงให้ปีกซ้ายเราชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วก็ให้เขาเปิดมา Michael Lek ไม่ต้องจับยิงเลย ดีนะยิงลูกเลียดอ้าวหน้าทิ่มไปเลยครับกองหลัง ลูกนี้ครับไม่เน้นแรงครับเน้นเบาๆนะ ให้โกมันเหวอฮะโกเหวอ กองหลังก็เหวอตามนะโอ้ยโอ้ย หน้าทิ่มไป ลูกนี้ครับพลังทำลายล้างเยอะเหลือเกินนะ ทำลายล้าง <laughs> หมายกันเลยครับลืมดูว่ายิงไปกี่ลูกแล้ว เสร็จไปเพื่อนไปเพื่อนไปไป นั่นแหละ ฝากหน่อย พี่มาแล้วน้องโอเค หักหนึ่งที่หักสองบาทไม่น่าเลยกูน่าจะจ่ายวะน่าเสียดายนะ โอ้ Michael Lek โอ้ยหมดแรงวิ่งแล้วดีสวยมากไร ยังไงสิโอ้โหโยนไปที่ว่างสวยว่ะเพื่อน Michael Lek เติมมาแล้ว โอ้โหกอร์ดอนมึงก็สวยเหมือนกันเนี่ยอืม แต่ไม่ถึงว่าไม่ถึง เสร็จกูอ่ะมา Michael Lek ได้บอลละ Michael Lek อ้าวหายเพื่อนดีกว่า อีกแล้วมึงคาราคาเลนยิงไม่ ไม่นิ่งพอนะเองเนี่ยฮะ Michael Lek ครับโดนผู้จัดการทีมเปลี่ยนตัวออกแล้วครับไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากนะ โอเคแล้วก็ simulate match ไปเลย โอเคชนะ สองศูนย์ นะฮะ ได้จากเรามาลูกแล้วก็ได้จาก อะไรกอร์ดอนมาลูกหนึ่ง อ่ะไปดีกว่าเดี๋ยวเรา มาเจอกับ มหาลัยแคมบริดจ์ไปเนี่ยฮะ โอเค โอ้วันนี้เว้ยฟิตว่ะ มหาลัยนะ โอ้อย่างนี้ก็ สาวๆมหาลัยเยอะ Michael Lek ชอบนะ Michael Lek บอกชอบมากเลยมาเตะที่มหาลัย วันนี้ต้องเฉิดฉายแล้ว Michael Lek นะ ไปเว้ยเพื่อน เดี๋ยวพี่เองน้องผู้หญิงเยอะผู้หญิงเยอะไป มาแล้ว Michael Lek มาแล้วทำตำแหน่งแล้ว มึงโยนมาเลยเพื่อนนั่นแหละโฮเดนอึ๊บมึงไม่ถึง วันนี้ Michael Lek บอกฟิตมากมายวิ่งแบบไม่ต้องเกินกลัวเหนื่อยละ นี่ดักกลางอยู่นะเว้ย วิ มันออกปีกว่ะเพื่อน กูดูตูตูอู้อู้อู้โอ้โอ้ มันทำอะไรเราไม่ได้เพื่อนว้าลำหน้าไปดี ไอ้ ดีเพื่อนไปแล้วมาแล้วมาแล้วไปเลยโอ้โห โฮเดน แมคโดนัลล์มา <laughs> จะขอ จะขอลูกให้ขอยิงก็หน่อยโอ้ไม่ยอมให้พี่เลยเนาะ สวยสวย ชื่ออะไรเนี่ยฮะอ๋อคารากาเลนนะ โอ้ลูกนี้แมคโดนัลล์จับบอลลั่นนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรแต่คารากาเลน วิ่งมาขอบอลแทน Michael Lek นะ พี่มาแล้วเนาะมา ฝากนิดมาเลยโอเค เอ้ยอย่ามายุ่งกูเอ้ย โดนแบบแซะหลังไปนิดนึง Michael Lek ก็มองหาสาวอยู่ครับที่อัฒจันทร์นะ มาเลยเพื่อน รอมงอยู่แล้ว โอ้โห อะไรเนี่ยฮะ มา โกออกมาไกลไว้ยิงแม่งเลยโอ้โห มากันเลยครับปั่นครับหน้ากรอบ แต่ว่าไม่เข้าฮะเฉียดเสาไปนิดเดียว เอ้ยมึงจะล้มไปทำไมเนี่ยเฮ้ย โอ้โหต้องให้กูมาต้องให้ Michael Lek มา มา ไป จับให้อยู่นะเว้ยจับให้อยู่นะเว้ยอย่าให้ออกเออ แล้วเอ็งใจให้ใครเนี่ยเฮ้ย จะทดเวลาแล้ว กระดอนมาสวย เฮ้ยแป๊บนึงเออยิงเลยเพื่อนโอ้โหแมคโดนัลล์มาอยู่ขวาเฉยเลย โอ้โห ตั้งแต่เอ็งมาอยู่ซ้ายเนี่ยฮะ ดีมากดีมาก ลูกนี้ครับ Michael Lek ครับ ขอบอลจากเพื่อนแล้วก็รอให้แมคโดนัลล์เติมไปเกือบล้ำหน้าแล้วแมคโดนัลล์ก็ยิงไปเลยเข้าเสาแรก สวยสวยสวย นะ Michael Lek โอ้โหดอกบอลโชว์หน่อยอึ๊บอัพอึ๊บอัพอึ๊บอึ๊บไป นี่แน่ไปแล้วกระชาก Michael Lek กระชากขึ้นไปแล้วอย่าบังกูไป ปีกเติม ว้ายจ่ายอะไรของมึงเนี่ยไอ้เล็ก เอาโฮเดนไปอีกรอบไป โอ้เติมมาแล้วเติมมาแล้วรอแป๊บนึงเปิดมา เปิดให้ใคร มึงใจให้ใคร บ้าเอ้ย มาแล้วโอ้โหไม่จ่ายโอ้โห อ่เลยเพื่อนยิงไปเลย หืม Michael Lek Michael Lek อึ๊บ ออกปีก โยนมาแมคโดนัลล์คู่ขาเก่าแล้ว มาเพื่อนไว้โอเค ดอกหนึ่งดอกอ้าวดอกแสลงเลยเพื่อน มาโยนไปนะ เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกม โอ้สวย กำลังเติมเพื่อนกำลังเติมแมคโดนัลล์กำลังเติม รีบจ่ายไปเพื่อน ยังไม่ได้ที่เหมาะเหม็งเลย เสียบแม่งเลยเออ โอ้โห อึ๊บอืม มาเพื่อนอ่าไอไอไอเอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่แน่ มาสวยเพื่อน ล็อกหนึ่งทีแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ Michael Lek ครับ ไหนตรงไหนมีสาวตรงไหนมีสาววิ่งไปหาสาวก่อน อ่ะโอเคมาเล่นนักกองแถนนะ Michael Lek Michael Lek นี้ฝากให้อเดบาโยนะต่อส้นมา Michael Lek ล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็มีช่องมุมเปิดเลยครับยิงปั่นเข้าขวาเลย โอ้โห Michael Lek ครับ โอ้โหนั่นมึงทำอะไรนะฮะ สามประตูนะ บอกเลยว่าค่าตัวพุ่งกระฉูดนะตอนนี้ สามศูนย์ครับวอร์ซอขึ้นนำแคมบริดจ์ ยูไนเต็ด <coughs> เอาละครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ไอ้สลูกไปเพื่อน ถอยมาถอยมาพี่อะไรจาน โอ้โหกำลังจะยิงเลย เป่านกหวีดหมดเวลาอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ โอ้แฟนๆเคมบริดจ์ยูไนเต็ดโฮกันใหญ่เลยครับสงสัยอยากจะเห็น Michael Lek ยิงประตูลูกนั่นกีนะ เออ กำลังจะหวดเลยโอ้โหจานแม่งเป่าเฉยเลย ครับมีโอกาสยิงไปสามเข้าประตูเพียงหนึ่งนะ Michael Lek ติดเซฟซะเยอะนะกิมบี้กิมบี้ทาวฟุตบอลคัพ นั้นนั้นมีอะไรลิเวอร์พูล ไป let's go วันนี้ก็ฟิตเต็มร้อยเช่นเคยนะครับเพราะว่า พักไปเจ็ดวันมั้งนะ เหมือนเราจะตกรอบบอลถ้วยไปเลยได้พักเยอะ เอาละซ้อมบอลกันก่อนเดาะบอลปึ๊บปั๊บปึ๊บ วันนี้ผู้ชมไม่ค่อยเต็มสนามนะ บ้านเรามันคนน้อยหรือไงวะ อ่าตอนนี้เริ่มเต็มสนามแล้วนะ ผู้คนอ๋อตะกี้น่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการซ้อมนะ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก่อนเตะอะไรเงี้ยอ่าเลยยังไม่ค่อยมีคน เอาละ Michael Lek ปึ๊บปั๊บปึ๊บอ่าวอร์มเบรกแดนใหญ่ เริ่มเกมวันนี้แดดร้อนมากเลย จ่ายไปที่ คารากาเลนมา มึงมามาไหนเนี่ยอุ้ยอุ้ยสวยชัว ไปเพื่อนบีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งแซงกองหลังเราแล้วโอ้ โอเคสวยมาก ไรมงไป โอเค มาแล้วเพื่อนมาเลยมาเลยปีกว่างโอเค แล้วก็โยนบอลไปติดว่ะเฮ้ย I am sorry โอเคสวยงาม มาสวย ไปเพื่อนไป ไปเลยไปไหน โอ้โหล้ำแล้วเพื่อน จ่ายช้าว่ะ เซต เซตเซตสวย มาดีไอ้ล่างไป โอ้โหเป็นไง ได้อยู่ได้อยู่ ถอยมาถอยไป Michael Lek มาเอง ตรงนี้บทบี้ขยี้แหลก หลบหนึ่งหลบสองหลบสามไม่หลบแล้ว โอเค ฮึบ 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 นี่แน่ มึงจ่ายให้ใคร แทนที่จะจ่ายให้ Michael Lek ต่อเนี่ยกำลังจะวิ่งไปรับบอลแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเขาสวนมาแล้วเว้ย กลับไปเพื่อนกลับไปรับบอล มองมา เออ โอ้โห นี่แน่ ไปเราทำการสวนโชว์บ้าง จ่ายมาเลยพี่เนาะไอ้ปีกโอ้ยจับบอลว่าว มาแล้ว โหเติมมาเต็มเติมมาเต็ม โอ้โหยิงเพื่อน นี่ดอกหนึ่งนึกนึกกึกกึกไอ้จานโอ้ได้จุดโทษนะ โอ้โห ว่าจะกระดกบอลซะหน่อยเอาใบแดงไปด้วยไหม โลนี้ครับมันบอลคุกคิก Michael Lek จับบอลแล้วจะแบบกระดกบอลไปที่หน้าประตูแต่ว่าโดนเข่าขวางไว้ก่อนนะ ก็เลยได้เป็นจุดโทษไป เอ้าไม่ให้ผมยิงเหรอครับ โอ้ให้คาราคาเลนยิงเข้าไหมเนี่ยเพื่อน Michael Lek ไปอยู่หลังเลย โอ้โหยิงกระจอกมากเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้แทนที่จะ Michael Lek ยิง มันมัน pressing ดีวะ นี่แน่ press มั่งดิ อ่ะเพื่อนสวย นี่แน่โห ยิง สวยมากกอร์ดอนล้ำหน้าเหรอหรือไม่เข้า ไม่เข้าเหรอเพื่อน โอ้ อ๋อล้ำล้ำไอ้เหี้ย ล้ำเป็นทุ่งเลย ค่ะโอ้โหมีกระชากมีหลบโอ้โหสวยว่ะเพื่อน โยนมาเลย โยนมา มาแล้วโอ้ย สวย ฮึบฮึบ ปากหน่อยมาเลยเพื่อน ไปไหนเนี่ย โยนไปไหนเนี่ยฮะ วันนี้เพื่อนๆเล่นไม่ค่อยได้ดังใจเลยนะฮะหงุดหงิดไปหมดละ เอ้าไม่เข้าแล้วโอ้โห ว้ายโดนแย่งว่ะเพื่อน อ้าวได้ฟาวเหรอ เอาละสิเอาละสิ Michael Lek ครับเป็นคนยิงฟรีคิกนะ ถอยไปถอยไป ถอยเบรกถอยเบรกเออ อยู่ตรงนี้นะห้ามเลยนะ เอาละ เราจะยิงยังไงดี topspin side spin มันต้อง knuckle shot ดิลงขึ้นลงโอเค ลงขึ้นลง ว้ายว้าย <laughs> ไปไหนเนี่ย <laughs> มาข้างหลังกันดีกว่า นัดนี้เล่นกันไม่ค่อยออกเลยเว้ยโอ้ยเสียบเขา เดี๋ยวก็มีเรื่องมีราวกันหรอกเนี่ยเพื่อน เสียบซะน่าเกลียดเลย โอ้โหทำอะไรกันเนี่ยฮะโอเค ง่ายๆ โอเคฝากหน่อยเพื่อน มาโอเค มาเบาไปหน่อยเอาไปเลย ยิงเลยเพื่อนโอ้โห ไม่ยิงไม่คมเลยเนี่ยฮะ หงุดหงิดแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้ครึ่งมาหนึ่งดอกม้วนมาหนึ่งตุบแต่ยิงตรงตัว ด้านซ้ายก็ว่างๆเพื่อนไม่ยิงวะ มา สวยมากคาลากาเลน อ้าวฝากหน่อยยิงให้เข้านะเว้ยเออสวย บวก short passing มันหนึ่ง เติมมาได้ดีนะ กอดอน ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวคารากาเลน เหมือนจะยิงตรงตัวผู้รักษาประตูแต่บอลมันแรง อะไรก็จ่ายไป ยิงอัด เรียกว่าอัดเลียดเลย มือมาไม่ทันนะโหดียังเข้า โอเคกอร์ดอน เองทำได้ดีมาก โหยิงดี เล่นดีเป็นอฮะ เล่นจอกเป็นเข้ามาเนี่ยฮะ เออดีมาก สวย สวย ไหลมาเลยเพื่อน ฝากหน่อย มาแล้วอุ้ยทำไมไม่จ่ายมาที่พี่เนาะโอเค แล้วก็ Michael Lek เรียบร้อย ไปไป ปับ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 อง ดูนี่ครับ ไม่รู้มายังไงแต่ว่าไอเนี่ยมันหม่งมาให้เราดีมากเลยนะ แล้วก็มีเวลาเล็งมุมฮะ แต่ก็ยิงว่าเรียกว่าติดตัวผู้รักษาตัวประตูเหมือนกันนะเนี่ย มันก็เรียกมองซ้ายแต่ว่ายิงขวานะ เรียกว่าหลอกหลอกยิงนี่ว่าเฮ้ย มีหน้าโกงมัน ชะงึกไปขวานิดนึงก่อน โอเคได้อยู่ เอาปีกว่างไป ปึ๊บ ไปอเดบาโยยิงมั่งโอ้โห ว่างๆยิงไม่คมว่ะเพื่อน มาเซตเดะนี่แน่ อะไรบวกสามสิบอเดบาโยมา มาเลยซินแค่โอ้โหล้ำหน้าเหรอวะ กัปตันทีมด้วย โอ้โดนเช็คไป ดีนะ เราจะมีเวลา เอาละเปิดมา เฮ้ย โอ้โหหม่งเข้าผู้รักษาประตูแหกมาเลย มันโดนหลบปะวะเนี่ยผู้รักษาประตูเราเนี่ยฮะ มันเลยยังเดินยืนเกาตูดอยู่เลย โอ้โหมง โอ้โหไปหลบทำไมเนี่ยเฮ้ย โอ้โห มองมาแบบตรงตัว ดันไปหลบเฉยเลยไอ้บ้าเอ้ยโรเบิร์ต Michael Lek มองเลย มึงทำอะไรเนี่ยฮะ แม่ เอาละเหลือหนึ่งนาที ตั้งใจกันหน่อย โอ้โห หลุดนั่นน่ะ เอ้ย โอเค ดีแล้วเขายิงแป๊ก ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น ไป จบเวลาครับ วอร์ซอชนะ สองหนึ่ง นะ โอเค เอาละครับ ยังไงก็สำหรับ คลิปนี้นี่ก็จะต้องจากกันไปก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่คลิปหน้านี้เราจะเตะบอลถ้วย เอฟ เอ คัพกันนะครับ โอเค